สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำ หมูหมักมิโสะกับหอมหัวใหญ่นะคะ เอามาย่างหอมๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะสูตรนี้ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบที่จะใช้ทำกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ วัตถุดิบวันนี้ก็มี หมูนะคะ เป็นหมูสันในค่ะ สไลด์มาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มิโสะนะคะ วันนี้ใช้ มิโสะแบบผสมนะคะ 合わせ味噌 แล้วก็ มีส่วนผสมของดาชิด้วยนะคะ น้ำตาลขิงนะคะขิงใช้แบบหลอดแบบนี้นะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ มิรินนะคะ หอมหัวใหญ่ขูดนะคะ สำหรับอัตราส่วนต่างๆนะคะ กบก็จะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ หมูนะคะ กบก็จะใช้มีดกรีดตรงที่ มีมันติดนะคะ แล้วก็จิ้มจิ้มนิดนึงนะคะ เพื่อให้ซอสมิโสะของเรานะคะ ซึมเข้าเนื้อหมูได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เตรียมหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะ ใส่โชยุลงไปนิดหน่อยค่ะ วันนี้ใส่โชยุลงไปเพราะว่าไม่มีเวลาหมักหมูนะคะ เพราะต้องรีบทำตอนเช้านะคะ ก็เลยใช้วิธี ย่นระยะเวลาในการหมักหมูนะคะ ด้วยการใส่โชยุเพื่อเพิ่มความเข้มข้น แล้วก็เพิ่มรสชาติให้เนื้อหมูค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้โชยุเนี่ยค่ะซึมเข้าสู่เนื้อหมูนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาปรุง ซอสมิโสะค่ะ ใส่มิโซะลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็มิรินนะคะ มิรินนอกจากจะให้ความหวานแล้วก็ยังช่วยทำให้เนื้อหมูนะคะ มีความวาวดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนแล้วก็ขิงขูดนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ขิงกับมิโซะนะคะ จะเป็นอะไรที่คู่กันนะคะ แล้วก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มี หอมหัวใหญ่ที่เราขูดไว้เมื่อกี้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ จะช่วยทำให้รสชาติของซอสมิโสะนะคะ นุ่มขึ้นนะคะ ไม่เค็มมากนะคะ ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ หอมหัวใหญ่ก็ยังช่วยทำให้เนื้อนะคะ มีความนุ่มขึ้นด้วยนะคะ หมูที่หมักโชยุไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็ จะเอามาหมักกับมิโซะอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาซอสมิโซะที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ทาลงไปให้ทั่วเนื้อหมูเลยค่ะ ไม่ต้องทาแบบหนามากนะคะ ให้แบบพยายามเกลี่ยบางๆให้ทั่วนะคะ ซอสมิโซะนะคะ เราจะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เคี่ยวกับหมูหลังจากที่เรา ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ หมักหมูไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็ใช้แรปนะคะ แรปเนื้อหมูไว้แบบนี้นะคะ สำหรับสูตรหมักหมูสูตรนี้นะคะ สามารถเอาไปหมักแล้วก็แช่หมูไว้ในช่องฟรีซได้นะคะเก็บได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ หรือใครจะหมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เก็บได้ประมาณ 3-5 วันค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อยค่ะ เปิดไฟแก๊สนะคะ เปิดแบบไฟอ่อนสุดนะคะ ค่อยๆเอาหมูลงไปเรียงย่างนะคะ จี่ลงบนกระทะแบบนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆจี่ไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงนะคะ จี่หมูไปแบบนี้นะคะ มิโซะที่เราหมักไว้นะคะ จะเกรียมก่อนที่เนื้อหมูจะสุกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝากระทะนะคะ เพื่ออบหมูจนหมูสุกนะคะ ระหว่างที่รอหมูนะคะ เราก็จะใส่สาเกลงไปผสมกับซอสมิโซะที่เหลือไว้ครึ่งนึงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นซอสนะคะ เพื่อเคี่ยวกับเนื้อหมูอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้หมูมีรสชาติอร่อยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ สาเกที่กบใช้ในวันนี้นะคะ เป็นสาเกที่ไม่มีส่วนผสมของเกลืออยู่นะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ใช้สาเกที่มีส่วนผสมของเกลืออยู่นะคะ แนะนำให้ใช้ในปริมาณที่น้อยกว่า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นซอสมิโซะของเราอาจจะเค็มได้นะคะ ให้ระวังด้วยค่ะ หมูสุกทั้งสองด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาซอสที่เราผสมกับ สาเกไว้เมื่อกี้นะคะ คลุกเคล้ากับเนื้อหมูให้ทั่วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะ เร่งไฟให้แรงขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ ซอส งวดลงนะคะ พอซอสงวดลงนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ อยากจะลองทำตามดูบ้างช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ